สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน แรงงานเมียนมาลอบเข้าไทย 218 คน เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนมีรายงานว่าพันเอกเฉลิมชัยชัดใจผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชยาผู้บังคับการกองพลทหารราบที่ 9 จังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่าตามนโยบายพลตรีบรรจงทองน่วมผู้บังคับการกองพลทหารราบที่ 9 ผู้บังคับการกองกำลังสุรศรีให้เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเฝ้าระวังป้องกันและปราบปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบโดยเฉพาะการลักลอบข้ามชายแดนเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดกฎหมายของแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านในช่วงการแพร่กระจายของโควิด -19 ทั้งนี้ได้รับรายงานจากชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีว่าจะมีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาลักลอบหลบหนีเข้าเมืองบริเวณแนวชายแดนอำเภอไทรโยคและอำเภอเมืองกาญจนบุรีจึงสั่งการให้พันเอกทัชเดชอาบัวรัตน์รองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจราชยาร่วมกับร้อยทพ1402สถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีร้อยตชด134ฝ่ายปกครองอำเภอสังขละบุรีและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอสังขละบุรีเข้าตรวจสอบบริเวณชายป่าบ้านห้วยกบหมู่ที่ 4 ตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจากการเข้าตรวจสอบสามารถจับแรงงานผิดกฎหมายชาวเมียนมาลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาตได้รวม218 รายแบ่งเป็นชาย125 คนหญิง93 คนทั้งหมดเดินทางมาจากจังหวัดย่างกุ้งจังหวัดพะโคจังหวัดพญาตองซูประเทศเมียนมาโดยผ่านช่องทางธรรมชาติเพื่อเข้าไปทำงานที่จังหวัดสมุทรสาครราชบุรีชลบุรีประจวบคีรีขันธ์และกาญจนบุรีโดยจ่ายเงินให้กับนายทุนคนละ 25,000 ถึง 26,000 บาทเจ้าหน้าที่จึงทำการตรวจวัดอุณหภูมิคัดกรองตามมาตรการป้องกันโควิด -19 ก่อนนำส่งสถานีตำรวจภูธรสังขละบุรีดำเนินการตามกฎหมายต่อไปท่านผู้ชมครับมีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทขอบคุณครับ